โอเค ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ งานแก้หน้าผากนะครับเสริมเพจซิลิโคนสำเร็จรูปนะครับ อันนี้คนไข้เคยรับบริการเสริมเพจหน้าผากมา แล้วก็ของเดิม มีความแบนไม่นูนเนาะ ก็เลย
ใช่ค่ะ
เลือกมารับบริการเสริมเพจ อัพไซส์กันแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ แนะนำตัวนิดนึงจากชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อแก้วค่ะ
น้องแก้วนะครับ โอเค ขออนุญาตดูหน้ารวมๆนิดนึงครับ ขออนุญาตถอดแมสได้เลยจ้ะ โอเค ไว้ดูหน้าหวานมากเลย อ่ะ ถามความรู้สึกนิดนึงครับ ทำไมถึง อยากจะแก้หน้าผากครับ ทำไมถึงมาแก้หน้าผากที่นี่
คือเราเคยทำหน้าผากมาแล้วแล้วคราวเนี้ยคือแบบ เหมือนมันธรรมชาติเกินไป จนทำให้เราแบบไม่มั่นใจ
ขนาดทำมาแล้วก็ยังไม่มั่นใจเนาะ
ใช่ทำให้เราไม่มั่นใจ
เสริมด้วยเพจซิลิโคน
พอมองด้านข้างอย่างเงี้ยมันก็เลยมันแบนไงแต่พอเราเสริมไปปุ๊บเราอยากได้ตรงนี้ที่เราต้องการเราก็บอกหมอ request บอกหมอว่าโอเคอยากได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นตรงมานี้นะเขาก็จะวางซิลิโคนให้มันเหมาะกับเรา ค่ะ
ก็ตอนนี้พอหลังทำเสร็จแล้วรู้สึกไงบ้าง เอาถามความลึกๆเลย ชอบไหม
ถามว่าชอบไหมชอบมากค่ะมันตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริงๆมีความกังวลตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
กังวลค่ะ
กังวลตลอดเลยแล้ว มันมีอะไรน่ากังวลไหมจริงๆ พอทำเสร็จใช้เวลานานไหมเอางี้ดีกว่า
ใช้เวลานานไหมไม่นานค่ะ
ไม่นาน ไม่ได้นานอย่างที่เรา แล้วก็ทำให้งานมันออกมาไม่ช้ำเยอะด้วยนะครับ อันนี้คุณหมอก็จะเย็บล็อกบริเวณศีรษะให้2ตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะเย็บปิดแผลด้วยการใช้แม็กนะครับ ก็ ขนาดของพื้นที่การเย็บแม็กขึ้นอยู่กับไซส์ที่คนไข้เลือกด้วยเนาะ อันนี้เป็นไซส์อะไรเอ่ย
เอ็มพาร์ท ค่ะ
M plus นะ ก็จะทำให้ดูหน้าหวานละมุนเนาะ ดูหน้าหวานมากเลย ก็ตอนแรกมีความกังวลเรื่องโหนกคิ้วด้วยเนาะ ต
ใช่มีความกังวลเรื่องโหนกคิ้วแต่ตอนนี้คือ
อนนี้หายไปละ
โหนกคิ้วหาย
ก็มั่นใจได้เลยครับว่าที่นี่ของเราก็สวยตอบโจทย์แน่นอนเนาะ มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่รับบริการเสริมหน้าผากบ้าง อาจจะเคยไปฉีดมาไปเติมสารมาไปเสริมเพจมาแล้วไม่ตอบโจทย์
ก็ลองมาเปลี่ยนดูค่ะเราต้องลองค่ะ
ต้องรอ อ่ะ อันนี้แล้วทำไมถึงมั่นใจที่ Banana Clinic ครับ
คือเราดูรีวิวมาเยอะ เยอะอยู่พอสมควรแล้วมันแบบราคาไม่แรงมาก
แล้วเจ้าหน้าที่ทางคลินิกให้ข้อมูลชัดเจนไหมครับเวลารับบริการ
ชัดเจนค่ะ
ก็เลยเลือกตัดสินใจจองที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ก็ตอนนี้คลินิกของเราจะมีสาขา Banana Clinic สาขามาตานคร แล้วก็ส่วนใหญ่คุณหมอจะอยู่ประจำกรุงเทพนะครับ สาขานวมินทร์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถาม สามารถส่งรูปมาปรึกษาทางคลินิกได้เลยเนาะ วันนี้ขอบคุณน้องแก้วมาก <laughs> คุณแก้วมากเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งวันที่มาถอดแม็กนะครับ ตอนนั้นน่าจะเข้าที่แล้วก็จะดูหน้าละมุนกว่านี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปรัดผ้ากันดีกว่าเนาะ โอเค
ค่ะ
สวัสดีจ้า